สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้เราก็มาเจอกับคู่ battle คู่ที่สองครับผมเป็น iPad ครับผม อันนี้ทางฝั่งซ้ายนี่ก็คือเป็น iPad Gen สี่ ครับผม ส่วนฝั่งขวาก็คือเป็น iPad Air 1 ครับ ซึ่งก็คือตกรุ่นทั้งคู่ครับผม ก็คือพอกันเลยครับ น่าจะ น่าจะแทบทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าเขาถึงจะเก่าแต่ว่าก็ยังมีดีในตัวเองนะครับ ซึ่งมาเดี๋ยวเรามาดูสเปคก่อนฝั่งตัว Gen สี่ ตัวนี้เนี่ยปุ่ม Home มันเสียด้วย แต่ผมก็มีปุ่มไว้ละ ซี พี ยู ของเขาเป็น ซี พี ยู เอ หก เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งก็ณปัจจุบันก็คงยังเล่นเน็ตได้ดู YouTube ได้อยู่นะครับเนี่ย YouTube ยังโหลดได้อยู่ ซึ่งเรามาดูกันว่าตอนนี้ iOS ที่ลงได้ล่าสุดของเขาอะถ้าจำไม่ผิดผมดูก่อน นี่ ก็จะเป็นนี่เวอร์ชันสิบ นะครับ ซึ่งผมเข้าไปดูมันก็ไม่มีเวอร์ชันใหม่ละ ส่วนตัวที่เป็นนี้ตัวนี้ที่เป็น Air หนึ่ง Air หนึ่ง ก็จะลื่นกว่านิดนึง ซึ่ง ซี พี ยู ของเขาก็เป็น ซี พี ยู Apple เอ เจ็ด ครับ ก็เป็น Dual Core เหมือนกัน แล้วแรมหนึ่งเท่ากัน ซึ่งก็ Air หนึ่ง นี่ก็แรงกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัว ROM นี่ผมอัพไปสิบสองละ สิบสองจุดห้าสี่ ก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะตันหรือเปล่า แต่ผมเดาว่าน่าจะตันแล้ว ซึ่งตัวตัวทางฝั่ง Gen สี่ เนี่ย มันเป็นของของน้องสาวผมเอง ซึ่งก็ช้านานแล้ว ซื้อซื้อไว้ตั้งนาน ซื้อไว้ให้หลาน เอาไปดูการ์ตูนก่อนนอนอะไรเงี้ยครับ แล้วพอดีทัชมันแตก ผมก็เปลี่ยนทัช แต่ก็เลยเอามาเล่นๆ มาฟังๆเฉยๆ แล้วบังเอิญวันนี้ผมไปได้ตัว Air หนึ่ง มา ก็เลยเกิดคำถามว่าเออเอามาเปรียบเทียบกันดีกว่า เพราะว่าวิดีโอครั้งก่อนผมเปรียบเทียบตัวที่มันเป็น Android Tablet รุ่นเก่าถูกไหมครับ อ้าว คลิปนี้ก็เลยเปรียบมวยที่มันเป็น iOS บ้างดีกว่า เป็น iPad บ้างอะไรแบบนี้ ซึ่งถามว่ามันใช้เรียนออนไลน์ได้ไหม ผมไม่อยากตอบว่ามันอาจจะได้แล้วมันลื่นนะ ซึ่งผมคาดว่าโปรแกรม Zoom หรือโปรแกรม Google Meet อ่ะ คาดว่าน่าจะต้องเป็น ROM สิบสอง iOS สิบสอง ขึ้นไปนะ ผมว่าอาจจะต้องลองโหลดดู ซึ่งคาดว่าถ้าเกิดลองไป search ดูอะถ้ามันขึ้นมาก็คาดว่าอาจจะโหลดได้นะ แต่ผมไม่ค่อยอยากให้หวังเรื่องความลื่นนะ ส่วนนี่ถ้าเราลองเข้ามาดูที่โปรแกรมก่อนดีกว่า ดูก่อน นี่ App Store เราเข้าดูก่อนปึ๊บว่านะตอนเนี้ยมันเห็น มันเห็นแอปอะไรมั่ง อ่า ลอง search ลอง search คำว่า Zoom ดีกว่า ว่ามันจะเห็นไหม ถ้ามันเห็นผมว่ามันคงโหลดได้อะ อ่ะนี่ search Zoom เลย เพราะผมว่าส่วนมากเขาใช้โปรแกรมนี้กันนะ เด็กๆเขาใช้กัน อ่าเห็นไหมมีด้วย มีด้วย นี่ Google Meet ก็มี อ่าเห็นไหมครับ ผมยกขึ้นมาก่อน นี่ครับ Google Meet กดรับได้ นี่ครับ Microsoft Teams ก็มีให้โหลดเช่นกัน นี่ครับ ผมมันก็ไม่ขี้เหร่นะ ยังได้อยู่ นี่ครับ Zoom โปรแกรม Zoom เนี่ย แต่ว่าตอนนี้คือถ้าเป็นในส่วนของลูกผมอะเขาก็จะเขาก็จะใช้โปรแกรม Google Meet ครับผม ซึ่งมันสามารถประชุมหรือเรียนได้นานมากกว่าครึ่งชั่วโมง เนี่ย ถ้ากดรับผมว่าน่าจะเล่นได้นะ แต่ว่าอาจจะไม่ลื่นหรือเปล่า อ่ะ ส่วนดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้ search คำว่า Zoom เช่นกัน อ่า Gen สี่ มีผมว่า Air หนึ่ง ก็น่าจะมีเหมือนกัน อ่ะ มีเหมือนกันไหมครับ มีเหมือนกันใช้ได้เลย สังเกตนิดนึงคือมันมันลื่นนิดนึง มันมันลื่นกว่ากันนิดหน่อย มันไม่ได้ถึงกับแบบฟ้ากับเหว อ่า ซึ่งถามว่าสเปค ซี พี ยู ระดับนี้ผมว่าอาจจะพอเรียนได้นะ แต่ไม่อยากให้หวังความลื่นมากกว่า ส่วนการใช้งานแอปทั่วไปผมว่าไม่แตกต่างนะ เนี่ยลองเข้าดู Safari ตัวนี้ผมต่อ Wi-Fi ทั้งคู่นะครับ นี่ Google อ่า ลองมา อ่า ลองมา search ดูว่าอะไรได้บ้าง กลับมาก่อนปุ๊บ มาผม search ลอง search เข้าเว็บกระปุกดูก็ได้ อ่า ซึ่งเว็บตัวนี้ก็จะกินอันนี้พอสมควร นี่ครับ เหมือนกัน อ่ะมาดูตัวนี้ เอากด home ไม่ได้อีกลืม ตัวนี้มีอะไรบ้าง อ่ะ เข้าไปดู Safari คลิกเข้าไปเลย กระปุก ปึ๊บ search ดู ก็อาจจะหงุดหงิดหน่อย อืม เห็นไหมครับ มันก็ มันก็พอได้นะ ผมว่าไม่ได้ขี้เหร่นะ ซึ่งตามสไตล์ iOS อยู่แล้ว ผมว่ามัน มันไม่ได้กิน กินสเปคมาก แต่ก็ไม่ได้เลยปูดปาร์ตนี่ นี่ นี่คือเป็น เป็น iPad ที่แรมหนึ่งกิกนะครับ นะครับ นะครับ ถามว่าลื่นไหม มันก็ใช้งานได้นะ ผมว่า ใช้ได้เลย ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบ กึกกักกึกกัก ซึ่งจะบอกว่าผมกล้าฟันธงว่าถ้ามันเป็นพวกตระกูล iOS แล้วอ่ะ เขาออกแบบ iOS มาซึ่งค่อนข้างแบบกินสเปคน้อยนะ ซึ่ง สองตัวเนี้ยแรมแค่หนึ่งเอง ถ้ามันเป็น Android แล้วครับ แรมหนึ่งนี่คือแบบตายยังเขียด คือคงไม่ลื่นขนาดนี้เนี่ยนี่แค่เปิดเว็บนู่นนี่นั่นนี่แค่ธรรมดา ถ้าเราลองมาเข้า YouTube ดูอ่ะ เข้า YouTube อืม เรามาเข้า YouTube ดู อ่า เห็นไหมครับ บางทีมันก็อาจจะต้องรอบ้าง ก็ใจเย็นๆ ด้วยความเร็วของเน็ตด้วยอะไรด้วยเห็นไหมครับ ก็จะ อยู่ที่ความเร็วเน็ต ถูกไหมครับ อ่า ตัวนี้เขาตัวนี้เขาวิ่งมาเข้า YouTube เลย แสดงว่าเครื่องนี้เขามี YouTube แล้ว อ่า ไม่ขี้เหร่ แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มี YouTube ไหมเอ่ย เราไม่ยอม อ่ะ เราจะต้องสู้กัน อ่ะ เรามาหน้าแรกเรามาเสิร์ชเพลงดู เพลงอะไรดีวะ เพลง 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 อะไรก็ได้ อ่ะ อ่ะ ลองดู
สูตรใหม่โฟโอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมีดีเอชเอ
โอ้โหลั่น เบานิดนึงครับ โอ้ นี่ก็เบานิดนึงครับ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ อ่ะ ดูตัวนี้ก่อน โอเคนะผมว่า นี่เสียงดีนะผมว่า
ฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย
อ่ามาดูตัวนี้กันบ้างดีกว่า อืม ตัวนี้ ก็เล่นได้ครับผม ไม่กินกันเท่าไหร่ ตัวนี้ผมปิดไว้หรือเปล่า ผมปิดห้ามกลับไว้หรือเปล่า ผมดูก่อน อ่า อ่า โอเค อ่า อ่ะ <laughs> ขนาดจะกลับก็มีงึกงักบ้างตามสไตล์ อ้าว นะครับ ผมว่ามันโอเคนะ อ่ะทีนี้ดูรูปเรื่องรูปร่างดีกว่า อันนี้ตัวเก่าก็ตามสไตล์ครับ หนาหนา หนาเป็นขนมชั้นเลยครับ ลำโพงอยู่ตรงนี้ ลำโพงเดียว ลำโพง ตัวนี้ก็เป็น เป็นตัวใหม่แล้ว ไม่ใช่เป็นตัวพอร์ตชาร์จแบบรุ่นเก่าครับ ซึ่งก็คือเป็น Gen สี่ จะเป็นรุ่น รุ่นขนมชั้นรุ่นสุดท้ายแล้ว ที่ก่อนจะเปลี่ยนเป็นรูปร่าง ก็หนาเอาเรื่อง กล้องก็ดูใหญ่ขึ้นครับ อ่า ทีนี้เรามาดูตรง iPad Air กันบ้าง แต่ iPad Air ตัวนี้ปุ่มยังไม่ได้เป็นปุ่ม สแกนนิ้วได้นะครับ จะต้องเป็นตัวของ Air สอง ซึ่งรูปร่างก็ปรับปรับให้บางลงนี่ครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้ด้วยนะครับ ก็สวยในแบบของเขา นี่ครับ นี่ใส่ซิมได้ รอยนี่ก็มีมีบ้าง <laughs> ตามอายุของเขา นี่ครับ เห็นกันไหมเอ่ย ซึ่งก็ผมว่าราคาก็โอเคนะ ผมได้มา แต่ก็ไม่ไม่ไม่ผมไม่ค่อยแนะนำนะ ถ้าแบบสายจะเอาไปใช้แบบ จะไปเอาเน้นแบบ performance มากกว่านี้ สองตัวนี้ไม่เหมาะเลย แต่ถามว่าเรียนออนไลน์ได้ไหม ผมว่าพอเรียนได้ แต่คงไม่ลื่นไหล คงจะไม่ smooth มาก เรียนแบบพอมีพอใช้ ผมว่าโอเคนะ แต่ไม่อยากให้หวังว่าเออต้องแรง ไม่ไม่ใช่ว่ามองว่ามันเป็น iOS ที่ต้องลื่นหมด ถูกไหมครับ ซึ่งในส่วนของสเปคของเขาก็มันก็ตามสภาพพอได้อยู่ ก็ยังไงซะถ้า ท่านไหนสนใจ iPad Air หนึ่ง ก็ยังไงก็ทักทายกันมาได้ครับผม ผมก็เหมือนเดิมครับ เอาได้มารีวิวเสร็จ ก็อาจใครสนใจเอออยากให้หาไปให้ลูกให้หลานเรียนก็ ทักกันมาได้ครับผม ราคาเหมือนเดิมครับ ราคา เอฟ ซี ไม่มีปัญหาคุยกันได้ครับ ราคาสบายๆ ไม่แพง ไม่ขายราคาโหดร้ายเหมือนตู้อยู่แล้วครับ ทักกันมาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวถึงมีคลิปต่อๆไปผมได้อะไรมาเล่นหรือ เปรียบเทียบอะไรมาแล้วเดี๋ยวผมจะ มาลงให้ดูอีกแล้วกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ถ้าผิดพลาดยังไงก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผมครับ งั้นก็สวัสดีครับผมครับ